T800 คือ Terminator ตัวจริง โชว์เตะบินด้วยแรงบิด 450 นิวตันเมตรครับ ช่วงนี้ถ้าใครไถโซเชียลน่าจะเคยเห็นคลิปหุ่นยนต์ตัวหนึ่งนะครับ ที่แบบเตะได้โหดเหมือนในหนัง Terminator เลย เจ้าหุ่นตัวนี้ชื่อว่า T800 ครับ มาจากบริษัท EngineAI ของจีน คือมัน Viral มาก เพราะคนดูแล้วแบบงงกันหมดเลยว่า เฮ้ย นี่ของจริงหรอ หรือเป็น CGI กันแน่ คือจุดเด่นของ T800 เนี่ยมันคือพละกำลังล้วนๆเลยครับ มอเตอร์ข้อต่อของมันสร้างแรงบิดได้ถึง 450 นิวตันเมตรเลยนะ ซึ่งมันสูงมากครับ เลยทำให้เราเห็นภาพมันกระโดดเตะกลางอากาศได้แบบชิวๆเลย แต่เจ้า T800 เนี่ยไม่ได้ถูกสร้างมาโชว์เท่ๆอย่างเดียวนะครับ เบื้องหลังความดุดันเนี่ย EngineAI เขามีกลยุทธ์ 2 แนวทางครับ คือด้านหนึ่งเนี่ยเขาก็ส่งหุ่นไปแข่งชกมวยเลยนะ เพื่อสร้างกระแสแล้วก็ทดสอบ limit ของมันไปในตัว แต่อีกด้านหนึ่งเขาก็เริ่มเอาไปใช้งานจริงแล้วครับ ตอนนี้ T800 มาทำงานเป็นพนักงานไซเบอร์ในร้านค้าที่เซินเจิ้นแล้วด้วย และพอความสามารถมันดูเก่งเกินจริงขนาดนี้ ก็เลยเกิดดราม่าสิครับ คนไม่เชื่อกันเลย หาว่าเป็น CGI ซะงั้น จนบริษัทต้องปล่อยคลิปเบื้องหลังออกมาพิสูจน์กันเลยทีเดียว แต่ที่พีคที่สุดอาจจะไม่ใช่ท่าเตะนะครับ แต่เป็นราคาของมันที่เริ่มต้นแค่ 25,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 900,000 บาทเท่านั้นเองครับ ซึ่งนี่แหละอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามราคาในตลาดหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์เลยก็ได้ครับ